สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูนลินี สังนครา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3/1วันนี้ครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ขั้นสำรวจความรู้ ใครมีรายได้มากที่สุด กิติมีรายได้ 18,450 บาท สมศรีมีรายได้ 19,810 บาท เดชามีรายได้ 17,540 บาท นักเรียนลองทายสิคะ ใครมีรายได้มากที่สุด ถูกต้องค่ะ สมศรีมีรายได้มากที่สุด แสดงจำนวน 19,810 บาท ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่อง การอ่าน การเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือแสดงจำนวนค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ ลูกคิดในหลักหมื่นมี 3 ลูก แสดงจำนวน 30,000 ลูกคิดในหลักพันมี 1 ลูก แสดงจำนวน 1,000 ลูกคิดในหลักร้อยมี 5 ลูก แสดงจำนวน 500 ลูกคิดในหลักสิบมี 1 ลูก แสดงจำนวน 1 สิบ ลูกคิดในหลักหน่วยมี 2 รูป แสดงจำนวน 2 หน่วย จากภาพแสดงจำนวน 30,000 กับ 1,000 กับ 500 กับ 1 สิบ กับ 2 หน่วย จากภาพแสดงจำนวน 30,000 กับ 1,000 กับ 500 กับ 1 สิบ กับ 2 หน่วย เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ 31,512 เขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้ 31,512 เขียนแทนด้วยตัวหนังสือ 31,512 นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาค ระหว่างหลักร้อยและหลักพันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ลูกคิดในหลักหมื่นมี 4 ลูก แสดงจำนวน 40,000 ลูกคิดในหลักพันมี 5 ลูก แสดงจำนวน 5,000 ลูกคิดในหลักร้อยมี 3 ลูก แสดงจำนวน 300 ลูกคิดในหลักสิบมี 2 ลูก แสดงจำนวน 2 สิบ ลูกคิดในหลักหน่วยมี 3 รูป แสดงจำนวน 3 หน่วย จากภาพแสดงจำนวน 40,000 กับ 5,000 กับ 300 กับ 2 สิบ กับ 3 หน่วยค่ะ จากภาพแสดงจำนวน 40,000 กับ 5,000 กับ 300 กับ 20 กับ 3 หน่วย เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ 45,323 เขียนแทนด้วยตัวเลขไทย 45,323 เขียนแทนด้วยตัวหนังสือ 45,323 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ลูกคิดในหลักหมื่น นักเรียนนับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลูกคิดในหลักหมื่นมี 9 ลูก แสดงจำนวน 90,000 ลูกคิดในหลักพันมี 9 รูป แสดงจำนวน 9,000 ลูกคิดในหลักร้อยไม่มีเลยใช่ไหมคะ แต่เรียนต้องใส่เลข 0 เพื่อยึดหลักไว้นะคะ ต่อไปดูลูกคิดในหลักสิบมีจำนวน 5 รูป แสดงจำนวน 50 ลูกคิดในหลักหน่วยไม่มีเลยใช่ไหมคะ แต่นักเรียนต้องใส่เลข 0 เพื่อยึดหลักไว้นะคะ จากภาพแสดงจำนวน 90,000 กับ 9,000 กับ 0 ร้อยกับ 50 กับ 0 หน่วย จากภาพแสดงจำนวน 90,000 กับ 9,000 กับ 0 ร้อยกับ 50 กับ 0 หน่วย เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ดังตัวอย่างค่ะ จากภาพ วงกลมในหลักหมื่นมี 3 ลูก แสดงจำนวน 30,000 วงกลมในหลักพันมี 4 รูปนะคะ แสดงจำนวน 4,000 วงกลมในหลักร้อยมี 2 รูป แสดงจำนวน 200 วงกลมในหลักสิบมี 4 รูป แสดงจำนวน 40 วงกลมในหลักหน่วยมี 5 รูป แสดงจำนวน 5 หน่วย จากภาพนะคะ แสดงจำนวน 30,000 กับ 4,000 กับ 200 กับ 40 กับ 5 หน่วย เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ดังตัวอย่างค่ะ จากภาพ วงกลมในหลักหมื่นมี 2 รูป แสดงจำนวน 20,000 วงกลมในหลักพันมี 2 รูป แสดงจำนวน 2,000 วงกลมในหลักร้อยมี 1 รูป แสดงจำนวน 100 วงกลมในหลักสิบมีจำนวน 3 รูป แสดงจำนวน 30 วงกลมในหลักหน่วยมี 4 รูป แสดงจำนวน 4 หน่วย จากภาพแสดงจำนวน 20,000 กับ 2,000 กับ 100 กับ 30 กับ 4 หน่วย เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือดังตัวอย่างนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือน จากกลุ่มตัวอย่างทุกจังหวัดทั่วประเทศ 52,000 ครัวเรือน ในปีพ.ศ. 2560 มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย 21,346 บาท ปีพ.ศ. 2561 มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย 21,437 บาท เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนดังตัวอย่างค่ะ ปีพ.ศ. 2561 มีจำนวนเด็กที่มีอายุ 9 ปี ที่มีสัญชาติไทย และอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครจำนวน 56,304 คน เขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนดังตัวอย่างค่ะ จบแล้วมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้เพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ชั้นป.3 สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนรู้เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 สวัสดีค่ะ